น้อมน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย กับขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ นะญาติโยมก็นั่งตามอัธยาศัยนะวันนี้ก็ ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ นี่ก็ใกล้จะสิ้นเดือน กันแล้วนะ นึกผ่านไปหนึ่งเดือน นี่ก็ถือโอกาสรับฟังธรรมะ ตอนเช้า ในช่วงนี้อากาศก็แปรปรวนนะ เช้าเช้านี่จะเย็นหน่อย อากาศจะเย็น นั่นก็สบายดี แต่กลางวันนี่ร้อนเลยเนี่ย ช่วง นี้ ก็จะ มันแปรปรวนน่ะนะ เห็น ในข่าวที่อินเดียมีโรคอะไรมาก็ไม่รู้ แล้วก็เหตุปัจจัยโลกแล้วกันเนี่ย อยู่ๆดีๆเนี่ย นึกดูนะโควิดมันก็มา พอมัน เนี่ยภูมิทุกคนมีภูมิแล้วมันก็ไปแล้วก็หายไป ชีวิตเนี่ยไม่แน่ไม่นอน แล้วก็อาศัยความไม่แน่ไม่นอนแล้วทำบุญทำกุศลไว้ดีกว่านะ เพราะว่าสุดท้าย ไอ้ตอนที่มันจะตายเนี่ยแหละนะตัววัดเลย จะสบายไม่สบายเนี่ยตอนนั้นแหละนะ ถ้าใครทำบุญทำกุศลไว้มากเนี่ยจิตใจมีที่พึ่ง แต่บางทีตอน ถึงคราวสุดท้ายชีวิตเนี่ยไม่ได้กลัวนะ ไม่ได้มีความกลัวเนี่ย เพราะว่ามีแต่เรื่องดีๆให้นึกถึง นี่ก็ เจริญไว้นะ อะไรเป็นบุญเป็นกุศล แต่ตอนมันก็เรียกว่าฉุกเฉินแล้วกัน นั่นมันจะได้ไม่เดือดร้อนทีหลังเนี่ย แต่ถ้าเราไม่ได้ ทำไว้เลยนะ ไม่ทำบุญไว้เลยเนี่ย ดันไปทำบาปซะด้วย นะ คือผลของกรรมเนี่ยมันหนีไม่พ้นนะ ใครทำกรรมอย่างไรไว้ก็ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นเนี่ย ถ้ากรรมดีก็ตามกรรมไม่ดีก็ตาม เนี่ยของกลางๆ แต่พอทำกรรมไม่ดีแล้วเนี่ย สิ่งที่มันสะท้อนมาเนี่ย คือกายทุกข์ใจมันก็ทุกข์ด้วย แต่จิตยิ่งทุกข์กายมันก็ยิ่งทุกข์ไป พอกายมันป่วยปุ๊บ จิตมันก็ป่วยตามไปทีนี้มันหา จุดจะพักจุดจะหยุดไม่ได้เลยเนี่ย ในวันหนึ่งก็ต้องหาที่พึ่งไว้เนี่ย ในบุญกุศลอย่าไปดูถูกดูแคลนว่าน้อยเนี่ย แต่เช้ามาตื่นมาทำบุญให้ทาน ได้รักษาศีลได้ภาวนาเนี่ย ก็เป็นบุญกิริยาวัตถุอันหนึ่งนะ แต่มากกว่านั้นก็เจริญได้นะ ของพวกนี้มัน เขาเรียกว่าถ้าเราเจริญบุญไว้ต่อเนื่องเนี่ย บางทีก็ไม่ต้องมาคอย ไล่คอยดักกันเนี่ย สิ่งที่มันเป็นอกุศลในใจเนี่ย เพราะว่าเนี่ย แต่มัน จิตมันก็ระลึกรู้ได้ทีละอารมณ์นี่แหละ ใครอยู่กับสิ่งที่เป็นความสุขเป็นบุญเนี่ย แล้วก็แช่อยู่งั้นเนี่ย อกุศลมันก็แทรกไม่ได้ แต่ถ้าปล่อยไปนะ ปล่อยไปเลยเนี่ย ปล่อยจิตปล่อยใจไปตามเลยของเขาเนี่ย เดี๋ยวก็บุญนะ เดี๋ยวก็บาป เดี๋ยวก็ปนกัน เนี่ยบุญเนี่ยหลายช่องทางเลย ทำทานก็อย่างหนึ่ง รักษาศีลก็อย่างหนึ่ง ในภาวนาเนี่ยใครทำครบเนี่ยเนี่ยว่า อย่างน้อยทั้งชีวิตเนี่ยทำได้เยอะแหละ โดยเฉพาะภาวนานะ ภาวนานี่ อุปกรณ์ก็อาศัยกายอาศัยใจเนี่ย ไม่ต้องอาศัยสิ่งของภายนอกด้วยเนี่ย เดินไปไหนก็ทำได้ แต่บุญที่เกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนนี่ก็สำคัญ ให้อ่อนน้อมถ่อมตนเป็น มานะทิฏฐิมานะมันจะไม่ค่อยตามมา อยู่ไหนไปไหนก็รักเนี่ย มีเป็นที่รักของบุคคลอื่น โดยที่เราไม่ต้องคอยไป นะประจบประแจงเขาด้วยนะเนี่ย อ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยดีเนี่ย บุญเนี่ยดี อยู่ไหนก็สบายเนี่ย เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่ ใครทำไปได้ก็เป็นประโยชน์ นะคือถ้าเราไม่อ่อนน้อมถ่อมตนไว้เนี่ย บางทีเนี่ย ไอ้ทิฏฐิมานะที่มันขึ้นมาเนี่ย ทำกรรมอะไรไว้ เนี่ยก็หลงทำไปก็มากเนี่ย ที่จะนำเรื่องราวของ ก็เป็น พระราชาท่านหนึ่งนะ ในครั้งสมัยพุทธกาลเนี่ยแหละ คือในฐานะท่านแล้วเนี่ย ท่านเป็น เหมือน พ่อตาแล้วกันนะ ถ้าเทียบกับ ฐานะท่านนะ เป็นพ่อตาของเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็ มีลูกชายกับลูกสาวอยู่ อย่างละคน ลูกสาวเนี่ยก็คือ พระนางพิมพานั่นแหละนะ ส่วนลูกชายท่านก็คือพระเทวทัต ก็ วันหนึ่งเนี่ย คือท่านชื่อว่าสุปพุทธะเนี่ย เป็นพระราชาเนี่ย พระองค์หนึ่งเหมือนกัน มีวันหนึ่งเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านจะเสด็จเดินทางผ่านไปนะ แต่ท่านพระราชาสุปพุทธะก็ทราบนะ ทราบความว่าพระพุทธเจ้าท่านจะเสด็จผ่านมา ด้วยความที่ท่านมีจิตอาฆาตนะ คือผูกแค้นไว้นะ โกรธไว้เนี่ย ว่า คือ แต่งงานกับลูกสาวเราแล้ว ก็ทิ้งลูกสาวเราไปบวช หรือพานะลูกชายเราไปบวชอีกนะ แต่ก็ยังเป็น เขาเรียกว่าผู้อาฆาตกัน นั่นก็จึงมีความผูกโกรธในพระพุทธเจ้าท่าน เมื่อพระพุทธเจ้าจะเสด็จเดินทางผ่านไปเนี่ย พระราชาสุปพุทธะนั่นก็จะ ไม่ให้ท่านผ่านมาเนี่ย ท่านรู้แล้วว่าพระองค์ท่านจะเสด็จผ่านทางนี้เพื่อไปรับกิจนิมนต์ นิมนต์ไปฉันภัตตาหารที่เรือนของ เขาเรียกว่าพุทธศาสนิกชนท่านหนึ่งแล้วกัน ท่านก็มาตั้งเป็นปะรำเนี่ยขวางไว้ พัก พักดื่มสุราดื่มน้ำจันทร์กันตรงนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาเนี่ยใกล้จะถึงแล้ว เนี่ยก็ส่งเป็นบุรุษไป เป็นคนไปส่งข่าวเป็นข้าราชบริพารเนี่ยไปส่งข่าว บอกว่า เนี่ยพระองค์เนี่ย จะผ่านมาทางนี้นะทางเนี้ย มี พระราชาสุปพุทธะอยู่เนี่ยไม่ให้พระองค์ผ่าน เนี่ยพระราชาสุปพุทธะท่านก็คิดว่าเนี่ย คือ จะ ให้ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์เนี่ยไม่มีแล้วนะไม่ต้องพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านหรอก คือไม่ให้ผ่านไม่เสด็จผ่านเพื่อที่จะไป ฉันภัตตาหารไม่ได้ แต่เมื่อ พระพุทธเจ้าเนี่ยพร้อมด้วยหมู่สงฆ์นะท่านได้ เนี่ยสดับดังนี้ก็ ไม่อะไรเนี่ย เขาไม่ผ่านก็ไม่ผ่านก็ไม่ไปก็ไม่เดินไป เนี่ยพระราชาก็ถือตนตนว่าใหญ่กว่าแล้วก็มีความแค้นอยู่ผูกโกรธไว้ ในพระพุทธเจ้าท่าน ในทั้งที่ความจริงท่านไม่ได้อะไรด้วยเลยนะ นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ก็ทำแค่กิจหน้าที่ มีวันหนึ่งมีกิจอะไรท่านก็ทำ ขีดตรวจดูสัตว์โลกว่าใครพร้อมที่จะ ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมบ้างเนี่ยก็เสด็จเดินทางไปโปรด เดินบิณฑบาตรับบาตรเดินทางไปโปรด บ่ายเย็นแสดงธรรมให้โอวาทภิกษุ และท่านก็ทำไปตามกิจหน้าที่ของท่าน เนี่ยเมื่อไม่ได้นะไม่ได้ให้ทางไปท่านก็ไม่ว่าอะไรก็ เสด็จกลับนะ พอเสด็จกลับมาแล้วเนี่ย เนี่ยพระอานนท์ก็เห็นนะว่าพระพุทธเจ้าท่านเนี่ยก็ทรงแย้มพระโอษฐ์อยู่ ท่านก็ยิ้มนั่นแหละนะ ยิ้มมาเพราะพระอานนท์ก็ถามเลยนะทูลถามท่านไปว่า คือมีเหตุอะไรนะ นะพระพุทธเจ้าข้ามีเหตุอะไรหรือทำให้พระองค์เนี่ยทรง แย้มพระโอษฐ์มาได้ เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ ตรัสมา ว่าเนี่ยพระเจ้า สุปาพุทธะเนี่ย เนี่ยคือ จะ ถูก ธรณีสูบ นะที่ ตรงเชิงบันไดเนี่ยของปราสาทท่าน ซึ่งระหว่างที่พระองค์กำลังสนทนากับท่านพระอานนท์เนี่ย นะคือพระเจ้าสุปพุทธะท่านก็ส่งมาเป็นบุรุษมาสอดแนม จะมาฟังว่าพระองค์ท่านเนี่ย พูดคุยอะไรกัน แต่เมื่อได้ยินแล้วก็ให้นำไป ทูลพระองค์ท่าน ทูลพระราชานะเพื่อท่านจะได้ทราบ เนี่ยคือ เรียกว่าเป็น คนที่มาสอดแนมด้วยกันเขาก็เดินวิ่งกลับไป ไปเล่าให้พระราชาฟัง ว่าท่านเนี่ยจะ สวรรคต ในเจ็ดวันเนี่ยแหละ นะที่ตรงเชิงบันไดปราสาท ใต้ปราสาท นะคือ พระราชาสุปพุทธะนะท่านก็ทราบว่าบรรดาพระพุทธเจ้าท่านน่ะ คือพูดอะไรแล้วก็คงเป็นจริงตามนั้นแหละนะแต่ แต่จิตใจจ้องจะจับผิด แต่ดูสิว่าที่พระองค์พูดเนี่ยจะจริงหรือเปล่า คือพยายามทำให้สิ่งที่พระองค์ตรัสมันเป็นคำเท็จเนี่ย เนี่ยก็จริงกรรมก็เกิดกรรมหนักอะไรเออขวางทางนะ สุดท้ายวันนั้นพระองค์ท่านก็ไม่ได้ฉันภัตตาหาร นี่คือจิตใจที่ บางทีเนี่ย คือแค่อยากจะเอาชนะหรืออยากอยากจะผูกแค้นอะไรก็ตามเนี่ยบางทีผลเนี่ย มันก็ตามมาได้มากเลยแต่กลับกันนะ ใครเจริญบุญเจริญกุศลไว้น่ะเออมีจิตอ่อนน้อมนะอ๋อพระพุทธองค์เสด็จมา ได้กราบได้ไหว้ แต่บางทีบุญเกิดกว่ากันเยอะเลยนะนี่ผิดกัน พอบุญไม่ทำเนี่ยบาปมันทำได้อีกมากเลย พระองค์ก็จะทำให้สิ่งที่พระองค์ตรัสเนี่ย พระราชาเนี่ยทำให้คำพูดของพระพุทธเจ้าท่านเนี่ยเป็นคำเท็จ ก็โดยการเนี่ยเตรียมไว้อย่างดีเลย เตรียมไว้ว่า จะไปโดนธรณีสูบที่ เชิงบันไดปราสาทใต้ปราสาทใช่ไหมท่านก็จะขึ้นไปเลยอยู่ชั้นเจ็ด ขนของเนี่ยให้คนขนของขึ้นไปทั้งหมดเลยชั้นเจ็ด เนี่ยกำชับ เนี่ยคนงานไว้ด้วย เอาคนมีกำลังมาเลยเนี่ยใครมีแรงมีกำลังเอามาเลย เอามาเฝ้าประตูไว้ คือถ้า พระองค์เสด็จเดินลงมาเนี่ยหรือจะออกก็ตามเนี่ย ก็ให้ห้ามไว้ ห้ามโดยคำพูดไม่ได้ก็ห้ามด้วยกำลังนั่นแหละนะเอาคนมีแรงมาเลย เอามาดักอย่างนี้เนี่ย แต่เนี่ย กฎแห่งกรรมนะดี ไอเราคิดเราวางแผนทางโลกเนี่ยมันก็ทำได้เนี่ย แต่สุดท้ายมันก็ไม่พ้นเนี่ย เดี๋ยวพระองค์ก็ไปนะอยู่อย่างนั้นนะเจ็ดวัน พอ วันที่เจ็ดเนี่ยล่วงไป นี่ก็ จะครบแล้วล่ะนะ แต่ท่านดันไปเห็นนะมีม้าอยู่ตัวหนึ่งเป็นม้ามงคล แต่มันก็วิ่งพล่านไปเลย คือท่านน่าจะรักน่าจะห่วงเลยนะ เหมือน เปรียบเหมือนเราง่ายๆแล้วกันเนี่ยเหมือนหมาเหมือนแมวเราเลี้ยงอยู่นะเอ๊ะมัน มองข้างบนที่มันเป็นอะไรของมันเนี่ย แต่คนอื่นแล้วจับมาจับก็จับไม่ได้นะเป็นห่วงนะคง เป็นม้ามงคลแต่บางทีพวกสัตว์มงคลนี่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองนะ บางที ส่งไปให้เมืองอื่นนี่บางทีเมืองเราเดือดร้อนเลยก็มีเนี่ยว่าของมงคล แต่ท่านน่าจะเป็นห่วงของท่านนะ ลืมเนื้อลืมตัวเห็นม้ามงคลมันวิ่งมาวิ่งมา จะไปจับ แล้วก็วิ่งลงมาจากปราสาทเนี่ยชั้นเจ็ดเนี่ยลงมา แล้วพวกราชบุรุษอะไรก็ห้ามแล้วห้ามอีก เพราะว่าพระราชาท่านก็สั่งกำกับไว้เองในกำชับไว้เอง ว่าถ้าท่านลงมาในยานะ อย่าให้ท่านออกไปที่กลัวนะกลัวว่าถ้าเป็นจริงอย่างที่พระองค์ท่านตรัสพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ก็คือว่าท่านจะเสียชีวิต ที่ เชิงบันไดเนี่ยแหละไปที่ใต้ปราสาทเนี่ย ลงมาแล้วก็ หนีไม่พ้นนะ แต่ซึ่งสิ่งที่พระองค์ท่านก็ตรัสไว้อยู่นะว่าเองก็หนีไม่พ้นหรอกนะตั้งแต่วันแรกๆเลย เห็นพระราชาเนี่ยเสด็จขึ้นไปอยู่ที่ชั้นเจ็ด ก็ตรัสไว้เลยว่าเนี่ย ให้ท่านจะอยู่ข้างบนก็ตามจะอยู่เรียกว่าไปเหาะ ในท้องฟ้าก็ตามเนี่ยอยู่ในนั่งเรือในแล่นไปในมหาสมุทรก็ตามเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะ หนีกรรมไม่พ้น ซึ่งกรรมใครทำไว้ก็ท่านทำเองทั้งนั้น ทำไว้ในผลมันก็มาเนี่ยนี่มันก็ คือ ถ้าเห็นเหตุนะเห็นเหตุเห็นปัจจัยทั้งหมดเนี่ย ท่านก็จะรู้ได้รู้ได้ว่าผลในอนาคตจะเป็นยังไง เหตุปัจจัยอะไรมันจะส่งผลมันจะเนี่ยมันจะดันมันเนี่ย ถ้าสุดท้ายท่านก็ ไม่ฟังนะ เรียกว่าหน้ามืดตามัวเลยมาด้วยความหลงเลย พอมาเราจะ เป็นตายได้ดียังไงเนี่ย วิ่งลงมา คือ คนที่เตรียมไว้เนี่ยอยู่ตรงประตูเนี่ยก็มีแรงมากเลยก็ก็กดพระองค์ไว้เลยเนี่ย เอามือจับพระสอคือคอไว้ แต่กดไว้นะ ไม่ให้ออกไปนะเอง แต่แต่สุดท้ายก็ ก็เสียชีวิตจริงๆนะแล้วก็โดนธรณีสูบไป ไปเกิดในอเวจีมหานรก นี่ก็ ในผลกรรมนะ ในผล คิดไม่ดีนะ คือเรา ไปมองไกลก็ได้มองใกล้ๆก่อน ก็คือคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยแหละถ้าผลกรรมพวกนี้มันจะส่งผลให้ไปไกลมาก ส่วนว่าไอ้คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับใครเนี่ย บางทีเนี่ยมัน อันนี้นะบางที มันก็คุ้นนะจากการเคยทำไม่ดีพูดไม่ดีกับคนที่ เราคุ้นนี่แหละนะ ไอ้เรื่องเล็กๆมันก็ทำให้กลายเป็นอุปนิสัยเนี่ย อุปนิสัยปุ๊บเนี่ยจะไปเจอกับพระอริยะบ้าง เนี่ยก็เหมือนแจ็คพอตเลยเนี่ย แต่ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยแต่แต่มันไปถูกที่ว่า ถ้าถูกแล้วต้องไปจ่ายเนี่ยมันไม่ได้ถูกแล้วได้เงินเหมือนเหมือนลอตเตอรี่แล้วนะ มันจะไปลุ้นกันอย่างนี้มันก็ไม่ไม่น่าสนุกเท่าไหร่เนี่ย ก็กลับมาสำรวมที่เหตุง่ายๆก็ได้เนี่ย ใครเจริญบุญเจริญกุศลวะเนี่ยเรื่องบุญเนี่ยบุญกิริยาวัตถุเนี่ย บุญจากการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาคอยเนี่ย ไล่ ไล่ตัวมานะทิฏฐิมานะที่มันขึ้นมาถ้าเราเจริญพวกนี้อยู่เรื่อยๆ พอพอดีเนี่ยเขาช่วยกัน เจริญบุญเจริญกุศลเนี่ยเขาเรียกว่าอกุศลมันก็ไม่เกิด หรือเกิดมามันก็กำลังมันก็น้อยแต่เราไม่คุ้น แต่ถ้าเราทำบ่อยๆใครจะไปรู้เนี่ยเออจะไปทำ แต่เกิดมาชาติใดชาติหนึ่งจะไปเจอพระอริยบุคคลก็ได้แล้วอุปนิสัยพวกนี้มันดันสืบเนื่องมา เนี่ยกลายเป็นเขาเรียกว่านิสัยที่มัน คอยจะเกิดให้บ่อยๆเนี่ย อาจจะไปคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับพระอริยบุคคล ชั้นใดชั้นหนึ่งก็ได้ดีไม่ดีไปเจอพระพุทธเจ้าท่าน นะแล้วไปทำแบบนี้เนี่ย ก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะเขาเรียกว่าไปทุกข์เปล่าๆด้วยเนี่ยไปเกิดในมหานรกเนี่ยก็ยาวเลย กาลเวลาก็ยาวนานนะจะไม่ได้เหมือน ในภพภูมิในสุคติ ถ้าเทียบกับมนุษย์แล้วเนี่ยนรกเนี่ยนานนะเพราะว่า มันทุกข์เนี่ย เหมือน เราเจอเรื่องอะไรทุกข์ๆก็ได้นะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเวลามันผ่าน ไป ไม่นานเองนะแต่ ถ้าทำอะไรที่มันมีความสุขเนี่ยเวลาผ่านไปไวนะ แป๊บแป๊บนึงเอาครึ่งชั่วโมงแล้ว แป๊บนึงผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว เจอเรื่องทุกข์ๆเนี่ยอยู่อยู่มารู้สึกนานเนี่ยผ่านไปห้านาทีเนี่ย นี่มันก็เหมือนกันเนี่ยเปรียบ ให้เห็นภาพได้เลยนะเราไม่ต้องไปรอ ตายแล้วไปอยู่ทุคติหรอกจึงนะเชื่อว่ามันจริงไม่จริงเนี่ยดูตั้งแต่เป็นมนุษย์ก็ได้ เจอเรื่องอะไรมันไม่สบายกายไม่สบายใจเนี่ย ให้เวลามัน มันเหมือนจะผ่านไปนานนะแต่ความจริงเนี่ยมันช้า นี่ก็ บุญได้ เกิดจากการอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยบุญเกิดจากการแบ่งบุญเนี่ยก็มีนะ แบ่งบุญให้คนอื่นเขาได้โมทนาก็ตามนะหรือคนอื่นเขาได้โมทนาแล้วก็ตามเนี่ยก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ใครทำได้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ นะนี่ก็ นำเรื่องราวมาเล่าเนาะ ของพระราชาสุปพุทธะ เนี่ยก็ ท้ายก็หนีไม่พ้นนะแต่แม้ว่าท่านจะเตรียมการดียังไงก็ตามนะ มันก็เตรียมได้แค่สิ่งที่ท่านเข้าใจเนี่ย อ๋อจะตายวันนี้ใช่ไหมท่านก็ไปอยู่ข้างบน เนี่ยเตรียมไปเดี๋ยวสุดท้าย คือเรื่อง กฎแห่งกรรมเนี่ยมันดันมาเนี่ยมัน มันก็เวียนมาแหละมันไม่ได้ดันอะไรนะมันก็เวียนไปเวียนมามันก็อยู่เนี่ย มันทำให้จิตเราเนี่ยคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย ขนาดวางแผนอย่างดีแต่สุดท้ายก็ ม้าม้าเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ก็ต้อง รีบลงมาเนี่ยด้วยความลืมเนื้อลืมตัวสุดท้ายก็เสียชีวิตเอง เนี่ยหนีไม่พ้นเนี่ยกฎแห่งกรรมมันเป็นอะไรที่ ไม่เกินอธิบายนะนะ แต่มองให้แง่ดีนะเรื่องร้ายๆมันก็ให้ผลในเรื่องที่ดีเนี่ย ก็ย่อมให้ผลเนี่ยอยู่แล้วนะใครทำบุญทำกุศลในเรื่องดีให้ผลแน่นอน แต่ไม่ใช่ว่ากฎแห่งกรรมมันเป็นเรื่องเลวร้าย ตลอดไปที่ไหนมันมองกลางๆนะทำดีเนี่ยดีแน่นอน ทำไม่ดีเนี่ยก็ไม่ดีเนี่ยไม่ดีอยู่แล้วนะ นะนี่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ ในอีวังก็มีด้วยประการฉะนี้